ไม่ใช่แกจะไปไหน ฉันไปวิ่งสิยาย ไม่ใช่แกจะไปไหนฉันไปวิ่งสิยายเอาไปทำไมเอ้า ฉันไปวิ่งออกกำลังกาย เพื่อจะได้ถูก รางวัลที่หนึ่งเหมือนกับ ผู้ว่า ได้เป็นผู้ว่า คนเดียว เอาแล้วฉันก็ไปวิ่งด้วยสิไม่ใช่ ไปสิยายยายแกไปวิ่งทำไมเอ้า ยายมน แกรู้ไหม แต่แกไปวิ่งเนี่ย แกอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกับฉันนะ ฉันวิ่งฉันก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกับกัน ดูสิท่านผู้ว่ายังวิ่งได้ได้เป็นผู้ว่าคนหนึ่ง แล้วท่านนายก ไม่ออกมาวิ่งจะได้เป็นผู้นายกโต อีกไหมดูสิยายฉันต้องไปวิ่งก่อนนะ โอโอเคยาย แกมนเฮ้ย